ป๊าด ข่อยบ่ได้มาสวนมื้อหนึ่งพี่น้อง โอ้ย หมู่เจ้าเบิ่งซอยข่อยแน่นี่ หมากบวบแม่นบ่นี่ โอ้แม่น <laughs> ฟักทอง ฟักทอง โอ้ย แบบเต่งๆ ตึงๆ น่าสิเป็นพันธุ์แบบใหญ่สุดๆ กับพี่น้อง ต่างกันกับด้านนู้น <coughs> พันธุ์เนี่ย เป็นพันธุ์แบบหน่วยขาวๆ แปลกๆ ข่อยคือว่าข่อยซื้อหมากฟักทองมากินแล้ว ข่อยมักมันนั่น มันเป็นฟักทองเนื้อนะพี่น้อง ของคนจีนหรือของคนเอเชียนี่ล่ะ บ่แม่นฟักทองบ้านเฮา มันแบบเนื้อมันแน่นดีดี ข่อยก็เลยเอาเก็บในไว้ถ้ากิน เจ้าเบิ่งนั่นน่ะ หาลางต้นกะหน่วยน้อย แต่ว่าต้นนั่นน่ะ สิเป็นลาย ลายแบบงามๆ เลยอ่ะ เฮ้ย สิเป็นฟักทองแบบพันธุ์แบบหยองๆ บ่บุ อันนั้นน่ะ มนบ่ซั่น ข่อยอยากให้อันนั้นเป็นพันธุ์หยองๆ โอ้ย มีต้นเดียวเด้บ่ ป๊าด ต้นนี้ใหญ่อีหลี 3 ทุ่มกว่า คนก็ยังแตกทืดทืดอยู่สวนสาธารณะข่อย ข่อยมาสวนนะพี่น้อง ข่อยก็โอ้ คนหมู่หลายปานนี้ ข่อยอยู่ฮอด 4-5 ทุ่มพู้นละบัดนี้ เบิ่งนั่น โอ้ กำลังนี่ ข่อยสิขยายพันธุ์ลูกไอ้สตรอเบอรี่ โดยใช้กิ่งพี่น้อง กิ่งตัวนี้ ให้เขาแบบว่าพาดไปตามขี้ดิน ข่อยสิเจาะรูเพิ่ม แล้วให้เขาลงไป ว่าแต่เขาลงไปแล้วเขาสิเกิดราก ตรงมุมนี้เขาสิกลายเป็นต้นใหม่ ตอนนี้เขาตากแดดอยู่ ข่อยเฮ็ดได้ตรงนั้นแล้ว ตรงนี้ <coughs> ข่อยจิ้มลงไปแล้วพี่น้อง เห็นบ่นี่ โอ้ หญ้าตัวนี้ เอาหญ้าก่อน ข่อยอยากอาย เนี่ย ข่อยจิ้มไอ้ตรงเส้นเขาลงไปตรงนี้ แล้วเขาก็กลายเป็นต้นใหญ่ต้นแข็งแรง ซื้ออีหลีนี่แพงแพงเด้อพี่น้อง เนี่ย 7 ยูโร 90 สี่ต้น โอ้ย กินก่อน โอ้ย เป็นตากินแท้ล่ะ เป็นตาหวานหอมกรอบอร่อยแท้ บ่ได้มามื้อเดียวหนึ่ง เอาหญ้าออกก่อน เกะกะตาค่ะ หมู่เจ้าเบิ่ง องุ่น องุ่นอันนี้ อยู่ดีๆ ก็เกิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งได้นี่ ข่อยเอากิ่งมาปักไว้ใส่ขี้ดิน เอาง่าไม้แม่มากะปัก เกิดเสย มีใบพร้อม ปัดข่อยคือปักชำมันองุ่นเก่งแท้ล่ะ โอ้ ฝั่งนี่แหม เบิ่งแหน่ ขึ้นฉ่ายข่อยกำลังงาม ข่อยปลูกต้นขึ้นฉ่ายงามตัวนี้ ข่อยก่นออกจากตรงนี้ล่ะ ขึ้นฉ่าย ก่นออกไปหมด เพราะว่าข่อยจ่งไว้แต่กะเพราแดง เนี่ย อันนี้เป็นกะเพราแดงของข่อย ถืกแดดกะแดง ถ้าบ่ถืกแดดกะบ่แดงพี่น้อง เขียว เอาไปไว้บ้านกะเขียวเขียว ข่อยย้านนั่น มันออกดอกอยู่ เบิ่งแหน่ บ่งามคักเนาะ กะเพราแดงข่อยแหม ส่วนอันนี้นี่ หมู่เจ้าฮู้จักอยู่ดอก มันเทศ เก็บไปกินก่อน เดี๋ยวแมวมันสิมาลักกินของข่อย ได้เท่าไหร่ล่ะ สี่หน่วยได้ปะ อันคันได้สุกเดียวไว้ก่อน ทางพี้ก็มีเด้ ทางพี้ก็แอบสุก มา อันนี้ก็แอบตีแล้ว ตีออกคือจั่งหมากเขียบเนี่ยพี่น้อง เจ้าเห็นบ่น่ะ ตาตี ข่อยคือพันอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มอยู่แถวนี้ล่ะพี่น้อง มันคือบ่อันเกาะขึ้นไปล่ะ ว้าย มึงบ่เฮ็ดหม่องแนวเกาะให้กูกบ มึงให้กูเกาะขึ้นไป กูก็บ่มีแฮงเกาะ เอ้า สุดคือสัวแท้ เอาจ่งไว้อีกจักหน่อยเนาะ โอ้ หมากแตง หมากแตงสุกแล้ว หมากแตงหน่วยใหญ่แล้ว เอาออกก่อน ป๊าด บ่แม่นอันสิแตกบ่พี่น้อง มันคือว่าอ้วนคักแท้ เอาเบิ่งหน่วยนี่นำ ป๊าด เอาจ่งไว้นั่น ใหญ่อีหลี ใหญ่แล้ว <laughs> วาบอวบหมากแตงข่อย มีอีกอยู่เด้พี่น้อง มันลักเกิดอยู่ทางพุ้นละ ข่อยสิมาหดน้ำมัน หมากอือข่อย ใกล้เป็นหน่วยคือหมากอือแล้ว ใกล้มีเส้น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 แล้วพี่น้อง งามเนาะ หนูจะขาดตาย ใจขาดตายบ่น้อนี่เนาะ จังสิได้แม่นบ่ ได้อยู่ดอกกบ อย่าเป็นหยังเด้อ อย่าตกปอกลงมาเด้อสัว ต้นนี้ลายคือต้นนู่นเลย ต้นใหญ่ๆทางพุ้นน่ะ ลายเดียวกัน ว้าย ข้อยคือมีวาสนาได้กินหมากอือเท่าละพี่น้อง หมากอือปลูกเองพี่น้อง ตอนนี้ขอเก็บหมากแตงไปตำกันเด้อ สองหน่วยนี่ล่ะ เสร็จกู นี่ หนึ่งหน่วย อึ๊บ สองหน่วย โอ๊ย สุกแล้ว เหลียง แม่นบ่ล่ะ สี่หน่วย ได้ตำแล้ว โอ้ หมากหุ่งข่อย โอ้ เป็นตาคืออยู่ตอนนี้ ยังบ่ทันได้ตายอยู่ ผักปังก็บ่ตาย พริกข่อยเป็นตาหลอดอยู่ตอนนี้ จิ้มขี้ดินไว้ซื่อๆเด้อพี่น้อง เอาวางแล้วก็ขี้ดินถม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  เอาเกิดดีอยู่แล้ว ปลูกยังดีแท้ หมากองุ่นไหม มันก็แบบเป็นตาคือแท้ละ เป็นตางามแท้ละ โอ้ ต้นนี้ข่อยบ่กล้าจับเลย มันงามคัก แดงแดง ก้านมันเด้ มาเบิ่งองุ่นข่อย ยังอีกหลายอยู่ ไปกินส้มเรื่อยๆ แล้วก็ยังเหลือหลายอยู่ตัวนี้ เห็นไหม งามเนาะ เห็นไหม ป๊าด เฮ็ดออปอแอแปะอยู่พี่น้อง แล้วมื้อนี้มันตายแดดบ่ นี่มันดำขึ้นดำขึ้น ข่อยสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งข้าวโพดข่อย ข้าวโพดข่อยพี่น้องออกดอกแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าดอกข้าวโพดแม่นบ่เนี่ย ออกดอกแล้วมันก็สิเป็นเกสรที่สิผสมพันธุ์กับฝักข้าวโพดข่อยนี่ ฝักอยู่นี่เด้อพี่น้อง อีกฝักหนึ่งบ่ มีตีออกมาบ่สัว ตีออกมาให้ข่อยแหน่ ฝักเดียวนี่บ่ นั่นล่ะ มันสิออกมาหม่องนี้ แล้วเกสรเขาก็สิมาผสมกันพันกันด้านล่างพี่น้อง เนี่ย มีดอกปุ๊บ แล้วก็สิมีฝักข้าวโพด ในอนาคตก็สิเกิดพี่น้อง โอ้ ได้กินสองฝักแล้ว หันมาทางนี้ก็มีพี่น้อง เห็นบ่ สามฝัก สี่ฝักนะ เห็นบ่นะ สามฝัก สี่ฝัก สี่ฝักพี่น้อง ว้าย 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 มองทางพี้ อันนี้คือกันไหม อันนี้กำลังออก ต้นนี้สูงสูง ต้นนี้เป็นหน้าเป็นตาของสวนตานาย แต่ว่าบ่ทันได้เห็นฝัก เขาจะเกิดออกมา กะไวๆนี่ล่ะ ออกมาเร็วๆนะเด้อเสือ บ่ได้กดดันนะ แต่ว่าหันใหญ่ไวๆแน่ ด้านนี้ก็แม่น มาแล้ว อันบ่ทันได้ เอา บ่ทันได้มีอีหยัง ใกล้แล้วล่ะ บีบเบิ่งแล้วฝัก ดอกอยู่ข้างในแล้ว แต่ว่าฝักบ่ทันได้ออก อันข่อยยืนใกล้ลูกมือเพิ่นแท้เนาะ ซิมกันนะ เนาะ ยืนใกล้ก็ต้องซิมแล้วเนาะ โอ้ ซิมบ่ได้ก็ส้มคือเก่า ซิมอีกแน่ หวาน ลูกหมู เกิดในสวนข่อยเด้พี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิไปหดน้ำเด้อพี่น้อง หดน้ำยามมื้อแลง เพราะว่าดินมันแห้งคัก หดไป โอ้ย ข่อยได้กินอุนจิน้องแมว อยู่ทางพุ้นละมั้ง กินแมว ข่อยบ่มีกับข้าวมาให้เขาเด้พี่น้อง เพราะว่าอันมันหมด <coughs> กับข้าวหมด อันนี้เป็นลูกผลไม้ของสวนข้างๆ ข่อย ข่อยบ่ได้ลักอยู่ลักกินเด้อพี่น้อง มันเกิดเข้ามาในสวนข่อย เนี่ย ก้านมันก็เข้ามาในสวนข่อย เพิ่นโน้มไปทางพุ้นซื่อๆ ข่อยก็เลยมีสิทธิ์กินพี่น้อง หวาน เปรี้ยว มีลูกหวานลูกเปรี้ยว เพิ่นน่ะ ข่อยบ่แม่นว่าบ่มีกินนำเพิ่นเด้ มีอยู่เด้ เนี่ย แล้วมันน่ะเป็นของข่อยหมด มันหล่นมาฝั่งข่อย ข่อยกินได้ เพิ่นบ่ว่าดอก ตอนนี้ข่อยต่อสายยางแล้วเด้พี่น้อง เห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่ ความยาวของข่อยนี่ ข่อยบ่ทันได้เปิดน้ำเด้ ข่อยต่อสายยางแล้ว นี่ ว่าแต่ข่อยอ้อมมานี่ ข่อยได้แค่ส่ำนี้ สุดจะส่ำนี้ แต่ถ้าแม่นข่อยเปิดน้ำปุ๊บ สายยางข่อยเนี่ยสิยาวไปฮอดพุ้นเลย สิไปฮอดกระท่อม เดี๋ยวข่อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ นี่เด้อ นี่ นะ อยู่นี่เด้ นี่ ได้แค่นี้ เนี่ย สุดแล้วเนี่ย สุดแค่นี้ เดี๋ยวข่อยสิค้างไว้นี่เด้อ เอามาเปิดน้ำกัน ปึ๊บ หมู่เจ้าเห็นความแตกต่างบ่ เห็นบ่ สายยางข่อยจากปกติตึงๆ งอทันทีเลย งอคดเป็นงูเลยบัดทีนี้ ตอนแรกตึงๆ เด้ เห็นนะ เออ เพราะว่าน้ำมันดันมานี่แล้ว บัดทีนี้ข่อยก็ลากมาเลย นี่ เบิ่งเด้อ เห็นเด้อ ข่อยลากมา นี่ ถอยหลังมา ข่อยลากมา เบิ่งเด้อ ได้อีก สุดแล้ว ได้สุดแล้ว